สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน EP 4 นะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าตรรกศาสตร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราถึงหัวข้อที่ชื่อว่าการเชื่อมประพจน์นะครับ แต่การเชื่อมประพจน์นะครับไม่ใช่ EP แรกนะครับการเชื่อมประพจน์สตาร์ทที่ EP 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าการเชื่อมประพจน์มันยังมีตัวเชื่อมอะไรอีกนะครับแต่ก่อนอื่นครูขอทวนความรู้เดิมก่อนเนาะ ความรู้เดิมจากคาบที่แล้วนะครับตัวเชื่อมที่เราเรียนไปเขาเรียกว่าตัวเชื่อม และนะครับ ตัวเชื่อมและ เครื่องหมายนะครับก็จะคล้ายๆตัว V แต่มันกลับหัวนะครับและ ซึ่ง เครื่องหมายนี้เราก็จะเอาประพจน์มาเชื่อมกันนะครับ เช่น P และ Q นะครับ P และ Q อันนี้ครูสมมตินะ จริงและ เท็จ เป็นต้นนะครับ ทีนี้หลังจากที่นักเรียนเชื่อมประพจน์ด้วยเครื่องหมายและเป็นแล้วนะครับนักเรียนจะต้องรู้ว่าคำตอบที่ได้นะมันมีอะไรบ้าง ซึ่งคำตอบที่ได้จากเครื่องหมายและมีทั้งหมด4คำตอบ4อย่างแล้วกันเนาะ4แบบแล้วกันเนาะ ตัวอย่างแรกเลยนะครับก็คือ จริงและจริง จริงและเท็จ เท็จและจริงอะไรอีกครับอีกตัวหนึ่ง เท็จและเท็จครับ ทีนี้มันได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับได้เท่าไหร่ <coughs> คำตอบมันก็มีแค่จริงกับเท็จนั่นแหละครับ หลักการจำถ้าใครจำจาก EP 3 ได้นะครับ อีเครื่องหมายและเนี่ย มันจะมีกรณีเดียวเท่านั้นครับที่ตอบว่าจริง ก็คือกรณีที่จริงเจอจริงมันจะได้จริง ถ้านอกนั้นครับ ถ้านอกนั้น มันจะตอบว่าเท็จเสมอนะเพราะฉะนั้นตัวแรกตอบจริง อันนี้ก็ตอบเท็จตอบเท็จตอบเท็จสรุปมีตัวเดียวที่ต้องจำคือจำไอ้จริงและจริงได้จริงนะครับ ครูก็อ่านเร็วเลยนะจริงและจริงได้จริง ที่เหลือเป็นเท็จหมดนะครับวิธีจำที่เหลือเป็นเท็จหมดเลยมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตัวเชื่อมตัวที่2แล้วนะครับ ตัวเชื่อมแรกคือและเนาะครูลบออกก่อน ตัวเชื่อมตัวที่2ครับ มันคือตัวเชื่อมหรือนั่นเองหรือ แล้วมันมีวิธีการใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ1บวก5เท่ากับ5บวก1เดี๋ยวเรามาทวนความรู้เรื่องประพจน์ด้วยว่ามันเป็นประพจน์ไหมเพราะว่าการที่เราจะเชื่อมได้เนี่ยมันจะต้องเป็นประพจน์ก่อนนะครับมันถึงจะเชื่อมกันได้1บวก5เท่ากับ5บวก1เป็นประโยคบอกเล่า ผ่าน2 1บวก5เท่ากับ5บวก1เนี่ยสามารถบอกได้ว่ามันจริงแน่นอนครับแสดงว่าเป็นประพจน์ โอ้ ประโยคที่2ยาวเลย4คูณบางคนอาจารย์ทำไมรู้ว่าเป็นคูณนักเรียนครับถ้ามันไม่มีเครื่องหมายคูณแล้วเลขมันอยู่ติดกับวงเล็บแบบนี้มันคือเครื่องหมายคูณนะครับ ซึ่ง เราอาจจะใช้เครื่องหมายจุดแทนได้ครับ4คูณในวงเล็บ2บวก3เท่ากับ4คูณ2บวก4คูณ3นะครับโอเคเป็นประโยคบอกเล่าครับ มันบอกอยู่ใช่ไหมว่ามันเท่ากัน ส่วนจริงหรือเท็จเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจริงไหม2บวก3เป็น5 5 4 20ข้างซ้ายเป็น20ครับ เท่ากับ4คูณ2เป็น8บวกกับ4คูณ3 12 8บวก12เป็น20โอเคครับจริง เป็นเท็จไม่ได้ด้วยจริงเท่านั้นเลยข้อนี้ สรุปมันผ่านครับเป็นประพจน์ทั้งคู่เลย แต่การที่เราดูได้ถึง EP4 เนี่ยแสดงว่าพวกเราเนี่ยผ่านการทดสอบแล้วนะว่า นักเรียนดูว่าประพจน์นี้ใช่ประพจน์หรือไม่ใช่ประพจน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาประพจน์มาเชื่อมนะครับ เครื่องหมายที่เรากำลังจะเรียนต่อจากนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายหรือนะครับเครื่องหมายหรือ ทีนี้สัญลักษณ์ของมันครับ เป็นตัว V เลยคล้ายๆตัว V เลยนี่แบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองดูนะครับ1บวก5เท่ากับ5บวก1หรือ4คูณในวงเล็บ2บวก3เท่ากับ4คูณ2บวก4คูณ3นะครับเดี๋ยวทวนความรู้เดิมอีกแล้วนะครับ ประโยค หรือประพจน์ที่อยู่ในกรอบสีแดงนะครับเขาเรียกว่าประพจน์ย่อยใช่ไหมประพจน์ย่อยผมเขียนย่อนะประพจน์ย่อย แล้วก็ ถ้ารวมหมดนี่เลยที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ย เขาจะเรียกว่าประพจน์เชิงประกอบนะครับ จริงๆแล้วประพจน์ย่อยมี2ชื่อนะครับเดี๋ยวผมเขียนก่อนอันนี้คือ เชิงประกอบนะครับ แล้วก็ ประพจน์ย่อยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือประพจน์เชิงเดียวนะครับประพจน์เชิงเดียว ประพจน์เชิงเดียว โอเค มา ทีนี้ ต่อเลยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาดูว่าการใช้เครื่องหมายเนี่ย มันใช้เหมือนเครื่องหมายและไหมนะครับหลักการเขาบอกไว้ว่า มันอยู่ภายใต้นี้แหละ เขาบอกไว้ว่า ประพจน์ใหม่จะเป็นเท็จในกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันเป็นเท็จทั้งคู่ กรณีอื่นๆเป็นจริงทุกกรณี เขาเลือกที่จะให้เราจำแค่อันเดียวอีกแล้วครับจำแค่อันเดียว มาดูกันเลยครับนี่ ตารางเตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าตารางค่าความจริงนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ถัดไปนี่แหละจะได้สร้างตารางนี้เอง แต่วันนี้ดูในหนังสือหรือครูสร้างไว้ให้ก่อนนะครับ มา จริงหรือจริง จริงหรือเท็จ เท็จหรือจริงเท็จหรือเท็จได้อะไรใช่ไหมครับได้อะไร มา เขาบอกว่าครับสสวทเขาบอกว่า มีอยู่คู่เดียวเท่านั้นที่ทำให้คำตอบเป็นเท็จคือคู่สุดท้ายครับนี่คือคู่นี้ เขาบอกไว้ว่า หากเท็จ หรือเท็จนะครับเท็จมาจับคู่กับเท็จเนี่ยในเครื่องหมายหรือเนี่ย มันจะเป็นคู่เดียวเท่านั้นที่ตอบว่าเท็จส่วนคู่อื่นๆไม่ต้องจำก็ได้คู่อื่นๆมันจะเป็น จริงหมดเลย สังเกตไหมครับมันจะสวนทางกับเครื่องหมายและใช่ไหม เครื่องหมายและ คู่ข้างบนน่ะมันจะเป็นจริงอันเดียวที่เหลือมันจะเป็นเท็จตรงข้ามกันเลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นจำดีๆนะครับไอ้ที่ให้ดาวไว้ เท็จหรือเท็จได้เท็จนอกนั้นกูใช้คำว่านอกนั้นเลยนะนอกนั้นไม่ต้องจำครับนอกนั้นเป็นจริงหมดเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่า ประโยคเมื่อกี้ครับนี่ประโยคนี้เนี่ยมันจริงหรือมันเท็จเนาะ ขั้นแรกนะครับ อย่าลืมครับประโยคพวกนี้ ถ้าเราไม่อยากเขียนยาวๆแบบนี้ครับเราสามารถใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กแทนได้นะครับซึ่งตัวยอดฮิตของเราคือตัว P หรือแทนด้วยเครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายนี้ อันนี้แทนเป็นตัว Q ก็จะเป็น P หรือ Q ตอบอะไรใช่ไหมครับ P หรือ Q ตอบอะไร มาเดี๋ยวเรามาเติมกันเลย1บวก5เท่ากับ5บวก1มีค่าความเป็นจริง คือจริงนะครับจริง หรือ มาประโยค Q 4บวก2ขออภัยครับ4คูณ2บวก3เท่ากับ4คูณ2บวก4คูณ3เมื่อกี้เราพิสูจน์แล้วเนาะว่ามันเป็นจริงเพราะ20เท่ากับ20นะครับก็จริง จบแล้วครับจริงหรือจริงได้ จริงครับเรียบร้อย สรุปนะครับก่อนที่จะไปเครื่องหมายถัดไปวันนี้จะต้องได้อย่างน้อยๆสัก2เครื่องหมายนะครับ EP นี้ <coughs> มาเครื่องหมายแรกนะครับที่เราเรียนคือเครื่องหมายและนะครับและ ภาษาอังกฤษคือ and นะครับ and สิ่งที่ให้จำคือให้จำตัวนี้เนาะให้จำตัวนี้ จริงและจริง ได้จริงนอกนั้นเป็นเท็จนะครับเครื่องหมายที่2ครับหรือ ภาษาอังกฤษคือ or นะครับ or จำตัวเดียวครับคือเท็จหรือเท็จ ได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริงนะครับนอกนั้นเป็นจริงมันจะสวนทางกับเครื่องหมายแรกเลยนะครับ มา ลองดูครับตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง เขาบอกว่ารูท2เป็นจำนวนตรรกยะรูท2เป็นจำนวนตรรกยะจริงไหมครับ จริงไหมเอ่ย คิดคิดคิดครับรูท2เป็นจำนวนตรรกยะไหมเอ่ยเอาความรู้ม.3 มาช่วยนะครับ อันนี้เป็น เท็จนะครับรูท2เป็นจำนวนอตรรกยะนะครับหรือ รูท2เป็นจำนวนเต็มโอ้รูท2มันจะเป็นจำนวนเต็มได้ไง ก็เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จได้อะไรเอ่ยจำได้ไหมครับเท็จหรือเท็จได้เท็จ ไหนครับมีมาดูเฉลยสิ โอเค ถูกต้องครับเราทำถูกครับเฉลยตอบว่าเป็นเท็จครับ ต่อมาครับอย่าเพิ่งรีบดูเฉลยนะครับ2เป็นจำนวนคู่ จริง จริงหรือ2ยกกำลัง3เป็นจำนวนคี่2กำลัง3เป็น8ใช่ไหม2คูณ2คูณ2คูณ2เป็น8 8จะมาเป็นจำนวนคี่ได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น เท็จ เดี๋ยวอ่านอีกทีสรุปว่าจริงหรือเท็จได้อะไรครับจริงหรือเท็จได้ จริงครับจริงหรือเท็จได้จริง เดี๋ยวมาดูเฉลยสิตรงไหม โอเคครับตรงครับข้อนี้เฉลยจริง <coughs> มา ทีนี้ เดี๋ยวมาดูหมายเหตุด้วยนะครับไอ้คำว่าหรือเนี่ย <coughs> คำว่าหรือเนี่ยนักเรียนเอ๋ย มันมีสองความหมายเนี่ยมันมีสองกรณีนะครับ ความหมายแรก เนี่ยนะ คือความหมายที่เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเช่น การโยนเหรียญครับการโยนเหรียญ ครูโยนเหรียญไปเนี่ย มันต้องออกก้อยหรือหัวเพียงอย่างเดียวใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่จะออกหัวพร้อมก้อยนะครับ แต่คำว่าหรือความหมายที่สองเนี่ย มันอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เอาตัวอย่างอะไรเดียตัวอย่างสมมติเนี่ยคือครูเนาะคือครู นี่คือนักเรียน สมมตินี่คือบอยอันนี้คือ ฟ้าแล้วกันครูบอกนักเรียนว่าบอยหรือฟ้า ไปช่วยครูถือของหน่อยของครูหนัก ครูขนหนังสือมาแจกนักเรียนถือมาไม่ไหวเนี่ยสมมติ นี่เป็นลังหนังสือนะครับ ครูก็ว่าลังหนังสือนะครับถือมา บอยหรือฟ้ามาช่วยครูถือของหน่อย คำว่าหรือในที่นี้เนี่ย หมายความว่าบางทีบอยกับฟ้าอาจจะมาช่วยครูทั้งสองคนเลยก็ได้นะครับ หรือบอยอาจจะมาคนเดียวก็ไม่ผิดฟ้ามาคนเดียวก็ไม่ผิดนะครับ สรุปคำว่าหรือเนี่ย ถ้าในชีวิตจริงมันอาจจะแปลว่าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเลือกทั้งสองอย่างก็ได้นะครับไม่ว่ากัน แต่วิชาคณิตศาสตร์เขาจะถือว่าคำว่าหรือในวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องตรรกศาสตร์ที่ครูกำลังสอนพวกเราเนี่ย คำว่าหรือสามารถเลือกได้สองอย่างนะครับหรือมาพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ หรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ผิดนะครับ คล้ายๆเคสไอ้บอยจอยนะครับ โอเคครับ EP นี้ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวครูขออีกหนึ่งตัวเชื่อมครับ มาตัวเชื่อมตัว ต่อไปครับ คืออะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวครูกินน้ำแป๊บนึง ดูรอได้นะครับ มาแล้วครับ การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมตัวที่3ครับตัวเชื่อมที่ว่าคือ ถ้าแล้วนะถ้าแล้วเครื่องหมายมันจะเป็นลูกศรแบบนี้ครับ ลูกศรต้อง อยู่ทางขวามือเท่านั้นนะครับขวามือเท่านั้นนะจะมาแบบนี้ ไม่ได้ นะครับห้ามเด็ดขาด ต้องไปทางเดียวเท่านั้นนะครับ มา เหมือนเดิมครับเขาก็จะให้ประพจน์มา เดี๋ยวเรามาเหมือนเดิมนะเรามาตรวจสอบว่ามันเป็นประพจน์ไหมนะครับ2บวก3เท่ากับ3บวก2เป็นบอกเล่าและมีค่าความจริงเป็นจริงเพราะว่าอันนี้ได้5เท่ากับ5โอเคอันนี้คือ เป็นนะครับเป็นประพจน์แน่นอนครับ อันต่อไป6คูณในวงเล็บ2บวก3เท่ากับ6คูณในวงเล็บ3บวก2เป็นประพจน์ไหมเป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็มีค่าความจริงเป็นจริงก็เป็นประพจน์ทั้งคู่ถ้าเป็นประพจน์นะครับสามารถเอามาเชื่อมประพจน์เข้าด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมดูนะครับ ประโยคแรกครับนี่คือ ประพจน์ย่อยใช่ไหมครับประพจน์ย่อย ส่วนทั้งหมดทั้งปวงนี่คือประพจน์ เชิง ประกอบนะครับประพจน์เชิงประกอบ ประพจน์ย่อยมีอีกชื่อหนึ่งคือประพจน์เชิงเดียวนะครับ ต่อเลยนะครับ การใช้เครื่องหมายถ้าแล้วนะครับมีวิธีใช้ดังต่อไปนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องหมายกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ชื่อ ทีนี้มาดูวิธีการจำนะครับที่สสวท.ได้แนะนำมา สังเกตไหมครับทุกๆเครื่องหมายจะมีอันนึงนะครับที่สามารถเป็นเทคนิคในการจำได้สสวท.แนะนำให้จำตัวนี้ครับ นี่ เขาบอกว่าถ้าจริงอันนี้มันอ่านว่าถ้านะเครื่องหมายถ้าแล้วนะเนี่ยอันนี้อ่านว่าถ้า จุดๆๆแล้ว ก็จะเป็นถ้าจริงแล้วเท็จถ้าเท็จแล้วจริงก็แล้วแต่โจทย์ที่เขาให้มาใช่ไหมครับเช่นบรรทัดแรกอ่านว่าถ้าจริงแล้วจริง อันที่สองก็จะเป็นถ้าจริงแล้วเท็จอันที่สามถ้าเท็จแล้วจริง อันที่สี่ถ้าเท็จ แล้วเท็จ เป็นต้นนะครับ อันที่สสวทให้จำคืออันที่สองครับเขาบอกว่าถ้าจริงแล้วเท็จ มันจะได้เท็จเสมอ นอกเหนือจากนี้เห็นไหมปกติเราจะชอบใช้คำว่านอกเหนือจากนี้เพราะมันจะจำแค่อันเดียวพอ นอกเหนือจากนี้ตอบจริงทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นอันแรกครับถ้าจริง แล้วจริงก็ได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จนะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงเท็จแล้วเท็จได้จริงอันที่ให้จำคืออันนี้อันเดียวเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะไปดูประโยคนี้กันครับว่าสรุปแล้วประโยคนี้มันตอบว่าจริงหรือเท็จกันนะครับมาลองดู ครูลบไอ้พวกนี้ออกกันนะ ประโยคย่อยแรกครับให้เป็นชื่อ P เนาะ แล้วถ้าแล้วถ้าแล้วนะครับถ้าแล้ว ประโยคนี้ครับก็เป็น Q ได้อะไรใช่ไหมได้อะไร เริ่มครับ2บวก3เท่ากับ3บวก2จริงครับ6คูณ2ในวงเล็บ2บวก3เท่าไหร่นะ5 5 6 30 3บวก2ก็5 5 6 30โอเคจริงทั้งคู่ครับ จริง แล้วจริงได้อะไรเอ่ยใช่อันที่เราต้องจำไหมอันนี้ไม่ใช่ตัวที่เราจำใช่ไหมครับ เขาบอกว่านอกเหนือจากนั้นเป็นจริงหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบจริงครับ เรียบร้อยนะครับ มาตอนนี้เราเรียนมาทั้งหมด3เครื่องหมายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำอีกครับตัวอย่างตัวนี้ครับ ถ้า5เป็นจำนวนคี่แล้ว5กำลัง ยกกำลัง4เป็นจำนวนคี่ครับ5เป็นจำนวนคี่จริง5ยกกำลัง4เป็นอะไร5ยกกำลัง4 5มันได้625โอเคจริง ถ้าจริงแล้วจริงได้ จริงครับเดี๋ยวดูเฉลยซิตรงไหมโอเคตรงครับถูก อันต่อมาครับ ถ้า0เป็นจำนวนเต็มอันนี้จริงครับ แล้ว0เป็นจำนวนลบโอ้โห0จะมาติดลบได้ยังไงใช่ไหมครับเท็จแน่นอนครับ โอเคอ่านอีกรอบครับถ้าจริงแล้วเท็จได้อะไรใช่ไหมครับก็เป็น เท็จครับมันคือตัวพิเศษที่เราจำนั่นเองเดี๋ยวดูเฉลยสิครับจริงไหมเอ่ย โอเคตรงครับถูกครับได้คะแนน มา ทีนี้เขาบอกว่าอีเครื่องหมายถ้าแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายที่สำคัญอยู่มากเลยนะครับเพราะว่า ใช้ในทฤษฎีบทต่างๆมากเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปสรุปตอนช่วงท้าย คำอ่านนะครับคำอ่านอย่างเป็นทางการนะครับอ่านว่าครูจะสรุปอีกรอบนะอ่านว่าถ้า P แล้ว Q ทีนี้ ครูจะขออนุโลมให้ครับ นักเรียนครับนักเรียนสามารถตัดคำว่าถ้าออกได้นะครับหมายถึงเวลาพูดกับครูเนี่ยนักเรียนอ่านสั้นๆว่า P แล้ว Q เหมือนกันอันเนี้ยถ้าอ่านเต็มๆคือถ้าจริงแล้วเท็จใช่ไหมนักเรียนอ่านว่า จริงแล้วเท็จก็ได้นะไม่เอาคำว่าถ้านี่ครูก็เข้าใจนะครับ โอเคนะ มา สำหรับ EP4 นี้นะครับสรุปนะครับทั้งหมดทั้งปวงสำหรับ EP4 เราจะเรียน2เครื่องหมายก็คือเครื่องหมายแรกเครื่องหมายหรือใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องหมายถ้าแล้วลูกศร อยู่2เครื่องหมายแต่ยังไม่หมดนะครับเครื่องหมายยังมีอีกนะครับเดี๋ยวติดตามชมใน EP 5 นะครับจะนำเสนอเครื่องหมายถัดไปครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับนักเรียนสวัสดีครับ ตั้งใจเรียนนะสู้ๆ